ทำการบ้านทำการบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยดูทำการบ้านก่อนครับ
มาเนอะ
เอานะเร็วๆเร็วๆเร็วๆตอนนี้ เอาเร็วๆเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับปิดไว้ก่อนครับมันจะได้มีสมาธิโอเค
นิว
ตอนนี้15ลบ9เหลือ6ใช่ไหม
เออ
3ลบ3เหลือเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์
เขียนลงไปสิครับ3ลบ3เหลือ0 2มีตัว
ไม่
บวกไหมมีตัวลบไหมไม่มีชักลงมาเลย เก่งที่สุดข้อ2
ได้ห้า
1 1ลบ4เหลือเท่าไหร่ มีอยู่1ออก 4ลบไม่ได้ใช่ไหม
ลบไม่ได้
ไปยืม0มีค่าไหมไม่มี มีไหม
ไม่
ไม่มี0ไปยืม3มา1เป็น
สอง
0ไปยืม3มา1เป็น
สอง
ไม่สิมันจะไปเป็น2ได้ยังไงก็เป็น1
หนึ่ง
ไม่ได้สิไม่ใช่มันใช่ไหมล่ะไม่ใช่ไหมล่ะ
ขอลองหน่อย
301 301ลบ134
134
อันนี้มันต้องมี3ไปยืม0โอ้ยขอยก็เริ่มงงแล้วปะเนี่ย1ไปยืม0ไหม0ไม่มี0ไม่มีก็ไปยืม3ไปยืม3มา1
มาเป็น10
เป็น10ใช่เป็น10อันนี้ก็ เขียนเป็น10
ตรงไหนอ่ะ
เขียนตรงนี้ตี
ตรงเลขศูนย์
ใช่เป็น10อันนี้ก็เหลือ2
ตรงไหนอันนี้
3 เหลือ2ถือยืมไปแล้วเด้ ทีนี้1มันน้อยกว่า4ใช่ไหม1น้อยกว่า4 1ไปยืมอันนี้มา
สอง
ยืม10 มา
10
เป็น11ใช่ไหม เขียน11ลงไป
ไหน
11ลบ4 ไม่11ข้างบน
ไหน
ลบ4 11ลบ4เหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
อ้าว
แปด
อ๋อ11อ้าว
ลบสี่
ลบ4
1 2 3 4 5 6 7
เขียนลงไป เขียน7อันนี้ถูกยืมไป1ใช่ไหมก็เหลือ9ใช่ไหมใช่ไหม เขียน9ข้างบนอีกอ่ะ เขียน 9ข้างบนเลข10อ่ะ9ลบ3เหลือเท่าไหร่
ไหน เก้า
9ออก3เหลือเท่าไหร่
เหลือ7เอ๊ะไม่ใช่1 2 3 4 5 6 6
มีอยู่9ออก3นะ มีอยู่9เอาออก3นะ
มีอยู่9 3เหลือ1
ใช่
2 3 4 5 6
เขียนลงไป
แม่ วันนี้เขามีมาแจกขนมโอริโอแบบอันนั้นอ่ะแบบไส้ช็อกโกแลตอ่ะแล้ว
เหรอ
มันก็จะเป็น ห่อสีไข่อ่ะ
เหรอ
เขามาแจก
อืม
แล้วก็ อีกห่อหนึ่งมันจะเป็นอันสีฟ้าค
อืม
รีมเป็นสีขาว
อืมแล้วทีนี้เป็นไง
แต่ของหนูได้เป็นครีมช็อกโกแลตโคตรอร่อยเลย
เหรอ
ใช่
อ่านโคตรอร่อยก็มีแรงทำการบ้านแล้วสิใช่ไหม ทีนี้3ถูกยืมไปใช่ไหมมันเหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใช่ไหม2ลบ1เหลือเท่าไหร่ มีอยู่2เอาออก1เหลือเท่าไหร่
1
เขียนลงไป ง่ายไหมง่ายหรือเปล่า
1
มีแค่วิชาเดียวบ่วันนี้
มีน้อยๆเองภาษาไทยหนูทำไปแล้ว
ฮะ อ๋อภาษาไทยหนูทำไปแล้วอ่ะข้อ3
เพราะภาษาไทยมันง่าย
ข้อ3
อันนี้ผิดหมดเลยเพราะหนูทำเองผิดหมดเลย
ผิดหมดเลย
ถูกแค่2ข้อคือข้อนี้ กับข้อนี้ที่ครูพาทำ
อ๋อแล้วอันนี้ทำไมหนูทำไม่ถูกล่ะ
แม่ลองนับดูดิ
ไม่เห็นจะยาก ก็แค่อันเนี้ย ลบอันเนี้ย ก็หนูมาทำเป็นแนวตั้ง ทำวิธีที่แม่บอกแบบนี้เพราะว่าตัวเลขค่ามันน้อยกว่ามันต้องไปยืมหลักสิบมา
ทำไม่เป็นแบบนี้หนูทำไม่เป็น
แล้วแบบนี้ทำเป็นไหม เอาทำไมถึงว่าทำไม่เป็นล่ะลูกมันง่ายนะแค่ถ้าหากว่าสมมุติว่านี่อย่างอันนี้เลยไม่ต้องสมมติอย่าง3นี่ใช่ไหมหนูสังเกตดูมานี่มาเข้าใจดีๆ3มันน้อยกว่า8ใช่ไหม มันไม่สามารถลบได้ใช่ไหม3ลบ8ไม่ได้ใช่ไหมคะ3ต้องมายืม1 3ต้องมายืม1เป็น13มาก็ยืมมาสิก็ไปยืมสิล่ะยืม
ยังไง
3ยืมมา1เป็น13สิเป็น13 13อันนี้ถูกยืมไปแล้วมีค่าไหม หมดแล้วใช่ไหมคือไม่มีแล้วใช่ไหม13
ตรงนี้ ขีดไป
13ลบ8เหลือเท่าไหร่13ลบ8
2 ลบ 8
13มาออก8อันนี้ก็5แล้วก็แม่ก็3ก็เป็น8 13ลบ8เหลือเท่าไหร่ไม่ต้องไปลบแล้วเธอเนี่ยมือเธอไม่ต้องเอาลง อันนี้คือมือแม่มี3นิ้วใช่ไหมแล้วมือหนูอันเนี้ย5นิ้วใช่ไหม อันนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่2อันเนี่ย2อันกับแม่เนี่ยรวมกันเป็นเท่าไหร่
3
บ้า อันนี้มีเท่าไหร่
0
ไม่ใช่เธอต้องแบมือก่อน ของเธอมีเท่าไหร่
5
แล้วของแม่มีเท่าไหร่
3
แล้ว รวมกันไปเท่าไหร่ รวมกันไปเท่าไหร่เป็น8ใช่ไหมเนี่ยมันตรงกันไหมเป็น8ไหม
8 ตรง
แล้วทั้งหมด13น่ะ13ลบ8มันเหลือเท่าไหร่เธออันนี้เธอลบ อันนี้เธอ8อันนี้คือ8นะลบไปแล้วมันเหลือเท่าไหร่
5
ก็เขียนลงไป
ตรงไหนอะ
เอาเขียนลงไปที่ล่ะตรงไหนล่ะ
ตรงไหนล่ะ
ตรงนี้ตีเนาะ
หนูก็นึกว่าตรงนี้
0ลบ7ได้ไหม ไม่ได้0ต้องไปยืม4มา1เป็น17ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่0ต้องไปยืม4มา1ก็เป็น10ใช่ไหม เพราะมันอยู่หลักหน่วยมันอยู่หลัก10นะเป็น10ก็เขียนสิ เขียน10
10
อันนี้ถูกยืมไปแล้วมันเหลือเท่าไหร่4ลบ1เหลือเท่าไหร่4ยืมไป 1ก็เขียนลงไปสิ
3
แล้ว10ลบ7เหลือเท่าไหร่ มีอยู่10มือเธอมีกี่นิ้ว
6 7
10เอาออก7เหลือ โอ้ยเขียนลงไป3ลบ2เหลือเท่าไหร่
3 1
เขียนลงไปง่ายไหมทีนี้ง่ายไหมเข้าใจหรือเปล่าพอจะเข้าใจไหม ลบทีละหน่วยลบทีละหลักเข้าใจหรือไม่
ว่ามันเป็นหน้านี้
แม่บอกให้หนูทำให้มันเสร็จเป็นทีละหน้าหนูไม่ต้องมาเปิดหน้านั้นหน้านี้มันจะไม่เสร็จแม่หิวข้าวข้าวเช้าแม่ยังไม่ได้กิน
กินดิ
จะกินแล้วจะทำการบ้านตอนกี่โมงเธอ
กิน เอามา
ห่วย
เร็วถึงข้อ 4แล้ว
เร็ว 4ลบ6ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้4ต้องไปยืม6มาเท่าไหร่เขียนลงไป
1
เป็นเท่าไหร่
14
เขียน14สิไม่ใช่เขียน1 14ลบออก6เหลือเท่าไหร่ไม่ให้ยืม
6 เหลือ
14เอาออก6
1 2 3 4 5 6 7 8
เขียนลงไป
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
บ้าบอ เขียนให้มันสวยๆ พัดไม่ใช่แบบนั้นเขียนให้มันสวยๆ โอ้ยเลข8 6ถูกยืมมาแล้วเนาะ6ถูกยืมมาแล้วใช่ไหม ยืม1มันต้องเหลือ5ใช่ไหม แล้วทีนี้มันลบได้ไหมกับเลข8ลบไม่ได้เธอต้องไปยืมมาใหม่ เธอไปยืม5มา
5มา1เป็น6
เป็น15สิ
มาเป็น15
เพราะว่าอันนี้มันถูกยืมไปแล้วมันเหลือ5แล้วนี่มันเหลือ5แล้วนี่ มันเหลือ5แล้วใช่ไหมมันลบไม่ได้ทีนี้เธอก็ต้องเอา
ไปห้าทำไม
ยืม5นี่ยืมมา1เป็นเท่าไหร่เป็น15ใช่ไหม
8
เป็น15ใช่ไหมอันนี้ก็จะเหลืออยู่แค่4ใช่ไหม แล้วทีนี้15ลบ8เหลือเท่าไหร่15ลบออกไป8
1
เหลือเท่าไหร่
7
เขียนลงไป อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า4 5นี้โดนยืมแล้วนะเอามาดินสอเอามานี่ดินสอ
งานว่า
มันต้องลบออกใช่ไหมขีดออกนี่ขีดออก แล้วทีนี้5มันถูกยืมไปแล้วมันเหลือ4ใช่ไหม4ลบ1เหลือเท่าไหร่ มีอยู่4ออก1เหลือเท่าไหร่
3 3
เขียนลงไป อุ้ยเธอ มันใหญ่ไปไหมลูก ฮะ มันใหญ่ไปไหม โอ้ เธอ เขียนให้มันสวยๆเล็กก็อย่าเล็กเกิน
อ้าว
โอ้ยเอาเนาะ ความอดทนฉันมีจำกัดนะเธออย่าทำให้โมโหนะ เขียนให้มันชิดขนาดนั้นทำไมเธอไม่เขียนให้มันตรงกับของเพื่อน3รอบแล้วนะ โอเคข้อ5 0ลบ1ได้ไหม ไม่ได้0ลบ1ไม่ได้เธอทำยังไงแม่บอกไปหลายรอบแล้ว4ข้อแล้วที่แม่บอกหนูลองทำเองสิ ลองทำเองสิพัด4
4ไป
ไม่ใช่สิ0ลบ1ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้0ต้องไปยืมที่ไหน
ศูนย์ไปยืม2มาเป็น10
0ไปยืม2มาเป็น10เขียนลงไป แล้วทีนี้10ลบ1เหลือเท่าไหร่
7ลบ1เหลือ9
ไม่ใช่สิลูก อันนี้0ไม่ต้องลบไม่ใช่แล้วลูกไม่ใช่ละอันนี้มันคือหลักหน่วยนะ อันนี้มันคือหลักหน่วยนะไม่ใช่หลักสิบนะ ละ อันนี้นะ เฮ้ยอันนี้มันถูกไหมวะ
ช่างมัน
โอเค เอาตามที่หนูว่าอ่ะเริ่มสับสนในชีวิตของฉันละทีเนี้ย เป็น10เหมือนที่หนูบอกแหละเอาเขียนลงไป 10ลบ1เหลือ10ลบ 1 เหลือ
1 ลบ 1เหลือ9
เขียนลงไป
ฟังไม่ถอดพี่ก็ฟังมา
ผิดก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราเข้าใจผิด ถ้ามันถูกก็ถือว่าเราเข้าใจถูก โอเค
2ลบ7ไม่ได้
2
ไปยืม6
2มันถูกยืมมา1เป็นเท่าไหร่2มันโดนยืมแล้วอ่ะ มันเหลือเท่าไหร่ ไม่2มันโยนมันยืมไปแล้ว1มันเหลือเท่าไหร่
ให้1
มันก็ต้องเหลือ1ใช่ไหมมันลบไม่ได้ใช่ไหมไปยืม อันนี้ต้องเขียน ขีดออกนะ ขีดเลข2ให้มันเหลือ1แล้วทีนี้มันไม่ได้ใช่ไหมต้องไปยืม6มา1ใช่ไหม ว่าเป็น11ใช่ไหมเขียนลงไป11 11สิ11ลบ7เหลือเท่าไหร่11 11ลบ7
1 2 3 4
เป็นเท่าไหร่
4
ฮะ
4
เขียนลงไป
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่สิ6โดนยืมไปแล้วเหลือเท่าไหร่
5
5ขีดแล้วก็เขียน5 5ลบ1เหลือ
4
เขียนลงไปสิ
449
พอทำได้ไหมพอทำได้ไหม
อันนี้เหรอ 2
หนูลองทำเองนะหนูลองทำเองนะแม่จะไม่บอกเลยโอเคไหม
ลบ 4 ลบไม่ได้ ต้องไปยืมของมันหนึ่ง
ขีดด้วยจะได้เข้าใจง่ายๆ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ให้คะแนนไม่ให้คะแนน
เป็ น10
เขียนลงไป
เป่า ผิด2ข้อแล้ว
ไม่ใช่แล้วมั้ง12ไม่ใช่เหรอ เลข2หรือเปล่านะ
เลข2มันไม่มี ออก มือถือออก ลบ ไม่ ขอยืมเลข2
ขอยืม2นิ้วใช่ไหม
2 ลบ4 1 2 3 4 5 7 8 ได้ไป หก ไปแล้วก็ไปยืม7มา1เป็น10เปล่า
หืม หืม
ไปยืมออกมัน
หกมันโดนยืมไปแล้ว มันต้องเหลือเท่าไหร่ เธอต้องขีดออกแล้วก็เขียนตัวเลขใหม่ที่โดน ที่เป็นแท้จริงอ่ะ หกมันโดนยืมไปเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าใช่ไหม
เออ
ห้ามันก็ลบเก้าไม่ได้ มันต้องไปยืมเจ็ดมาหนึ่ง มันต้อง ยืมเจ็ดมาหนึ่งก็เป็น15ใช่ไหม เขียน15เลย 15 15ลบเก้าเหลือเท่าไหร่ เธออย่าลืมนะว่าเจ็ดมันโดนยืมไปแล้ว มันต้องลบลงก่อน มันต้องโดน ลบลงก่อนให้มันเหลือเท่าไหร่ เจ็ดลบหนึ่ง เจ็ดโดนยืมไปหนึ่งมันต้องเขียนตรงไปเขียนหกลงไป
เหลือหก เหลือหก
นั่นแหละ 15ลบเก้าเหลือเท่าไหร่
5 9มือ 5 9
ถ้าสมมุติว่าแม่ไม่ได้เอามือไปโรงเรียนกับหนู หนูจะยืมใครอ่ะ หนูต้องใช้เท้าหนูสิ เท้าหนูก็มี5นิ้ว
ก็ได้
โอเค <laughs> โอ๊ย
มันลบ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  ไปเลย5ลบ9 1นี่5ลบ9 15ลบ9 15
15ออกเก้า
1 2 3 4 5 6
เขียนลงไป <laughs>